ครับเช้านี้ที่ดอนเมือง
ถ่ายด้วยดิ
ระหว่างกำลังรอ ขึ้นเครื่องครับตอน8 โมง
ออกมาจะสวยเป้าอ่ะ กินกาแฟกันนะคะ
ไอ้แก๊งนี้ เขาเรียกว่าแก๊งเด็กไฮโซครับกินสตาร์บัคแต่เช้า
ใครไฮโซ
ผมข้าวเซเว่น เดี๋ยวเตรียมตัวกินให้พร้อมครับ
เข้าเซเว่นกันหมดอ่ะ
<laughs>
มีเราคนเดียวนี่แหละ
เตรียมตัวกินก่อนครับ ก่อนขึ้นเครื่อง
แล้วก็ vlog นี้ถ่ายโพสอีก4 ปี 4 ปีข้างหน้านะค่อยย้อนกลับมาดู
ใช่ครับตอนลูกบวชนะ
มันยังไม่รีบทำ จีนยังทำไม่เสร็จเลย โอเคถึงนี้ยัง
เดี๋ยวเข้าเกตก่อนครับ ครับในที่สุดเราก็มาถึงสนามบิน นครพนมเรียบร้อยแล้วครับ มันดีอย่างหนึ่งครับสนามบินนี้คือเราสามารถเดินได้ชิวๆมากเลย
ทำไมไม่กินน้ำเปล่า
สายเบาหวาน
ระวังค่ะ
ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวเที่ยงนะครับก่อนที่จะไป ไหว้ศาลนะปู่อือลือนะถ้าจำไม่ผิด ครับตรงนี้เป็นบึง สวยมากเลยวิวข้างหลัง นี่ อลังการนะครับแล้วเขาก็นั่งเรือกันไปเดี๋ยวเราก็จะได้ไปนั่งเรือไปสักการะนะครับแบบนี้เหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่จุดแรกครับศาลพ่อปู่อือลือครับเดี๋ยว จุดนี้จะลองมาขอพรที่แรกก่อนนะครับ บรรยากาศคนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับที่นี่ อ๋อคนละชุดเหรอ
คืออะไรเอามาทำ
อันนี้40แล้วก็รวมกับอันนี้ก็
และ นั่นเท่าไหร่
อันนั้นแล้วแต่จะใส่
อ๋อ
อ๋อแล้วจุดทีมหมดเลยเหรอเนี่ย
จุดทีหมดเลยค่ะพี่
อ๋อ9 ดอก
ที่เหลือเราเก็บไว้ กลับด้วยแต่ว่า
อ๋อ ครับถูก ตอนนี้มาถึงจุดลงเรือแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปสักการะ กันต่อนะครับ ตามแผน
เบสมาพี่เอาอันนี้ เลือกมาพี่เอาอันนี้ใส่กับ vlog อะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเราอยู่ที่ท่าเรือ BKL Happy World เพื่อจะข้ามเรือไปที่เกาะดอนโพ ตอนนี้เรากำลังมาบูชาบายศรีเพื่อไปไหว้ปู่ อันนี้แล้วเรา
เดี๋ยวลองดูที่สั่งครับ โอ้โห นี่ครับ
ตะกร้านี้
อลังการมากครับ เดี๋ยวเราจะบูชาร่วมกันนะครับ ตัวนี้
หนองหานไง เหมือนหนองหานบ้านเรา
เตรียมนั่งเรือเดินทางแล้วครับผม เรือยาว
สูงสูงระวังหัวบนสุดนะ
มันจะได้เซลฟี่เห็นทุกคนค่ะกลับแล้วกัน
ไปไม่ได้ละมันต้องลงน้ำไปแล้วไปรวมที่ข้างหน้า
ไอ้โน้ตไอ้โน้ต ไอ้โน้ตว่ายน้ำว่ายน้ำลงมา
เดี๋ยวผมว่ายตามไปครับผม
ไอ้โน้ตไอ้โน้ตขากลับไปข้างหน้านะเว้ยจะได้เซลฟี่ได้
ตอนนี้น้ำ เต็ม <laughs>
น้ำปริ่มเลยแบบปริ่ม
รถขอบเรือ เต็มขอบเรือสุดๆครับ เดี๋ยวเราก็ไปแบบเลียดๆครับ ไปแบบเลียดๆลุ้นๆว่า น้ำจะเข้าเรือหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูครับ
สู่เกาะดอนโพ สู่เกาะดอนโพ
รู้สึกถึงความแบบ ศักดิ์สิทธิ์มีมนต์ขลัง
เสียงคล้อง
ใช่ใช่มีแต่เขามีถุงอยู่ประมาณ7-8 ตัน
ในธุรกิจหน้าที่การงานของลูกขอให้เกิดปาฏิหาริย์ขอให้เกิดปาฏิหาริย์และเกิดอัศจรรย์ในธุรกิจหน้าที่การงานลูกหลานจะได้เกิด
<laughs>
โอมมหาราโภโชคดีในจงมาธนบัตรมาจาก เป็นการ ในการครั้งนี้ดังมีนามว่า โดยบิดามารดา ให้สมมุ่งมาปรารถนาในทุกสิ่งอันมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงการบัดนี้ด้วย
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นาคราชแห่งอีสาน ชมพูนาคราชแห่งอุดร และพญานาคทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกทิศา มหาคนจักรวาล
ไหนเมื่อกี้ใครอยากนั่งหน้าไม่ขัดหลังแล้ว หลังเปียกมาแล้วครับตอนนี้ ตากล้องถ่ายหลังเปียกมาแล้วครับ รับทรัพย์กันไปรับทรัพย์กันไปนิดนี้ ตอนนี้ครับสถานที่ต่อไปเราก็มาถึง หินสามวาฬแล้วครับเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไป บนภูเขาครับน่าจะได้ไปเห็นวิวตอนเย็นพอดี อ๋อเป็นอย่างนี้
อันนี้อะไรอันนี้อะไรวิดีโอหรืออะไร
เก็บ footage ไปด้วย
เลิศ ก็มันต้องมีพูดอะไรหน่อยไหมอ่ะแบบ
ให้มันตื่นเต้นเหรอ
แล้วมันทุกคนไม่ดิ้นเลย
ให้มันระทึกเหรอครับ
จะนิ่งอยู่คนเดียว
ไม่มี
ทำให้ดูเหมือนทางน่ากลัว
อ๋อ ให้ดูน่ากลัว
นะ
ไปเล่นโซน
ไปโซน เขาติดไปตรง
ไม่ได้คิดเอง
เบนกำลังจะเคิร์ฟหลังจากที่พี่อิงคุยกับพี่อิงเสร็จกำลังจะหลับแล้ว ถึง พอดีว่ามันเร็วไปแล้ว ถึงก็ฝัน
ระทึกระทึก
ถ้ำนาคามาแล้ว
พรุ่งนี้ไปก็เดจาวูเลยโอ้ยไปมาแล้วนี่หว่า มาง่ายมาง่าย ไม่ต้องกลัวนะไม่หลับสบาย
แน่นอน
นี่ขนาดว่า นั่งนั่งยืนยืนเดินเดินนี่ยังเหนื่อยเลย ไม่มี
โอ้ยถ้าติดจากเก้าอี้
ดีนะที่ได้ผ่านการย่อยอาหารมาแล้ว
เก้าอี้
ถ้าเพิ่งกินข้าวเที่ยงไม่รู้เรื่อง โอ้ย
น่าตัว นู่น
หมดแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เพิ่งเข้าเมื่อกี้ยังเข้าอีกเหรอ
VIP VIP
VIP
ไอ้นั่นอ่างล้างหน้าใช่ไหมนะข้างๆอะไร
ส้วม
เย้ทางเข้าหินสามวาฬครับ
เมื่อก่อน รถมันขึ้นมาได้นะ
มีแต่ป่าไผ่ มันเลยว่าถ้าใครต้องเดินมาตั้งแต่ตรงนู้นคงไม่มีค่อยมีอะไร
เฮ้ย แพนด้า นั่งกินไผ่อยู่
ใจละ
ไปครับวาน
โอ้ยอากาศดีมากครับตอนนี้ วิวก็ดี วิวสวย อลังการมากครับตอนนี้ <laughs>
พี่คะส่งไลน์มาเร็วค่ะ ดูรูปถ่ายจากตรงนี้ไปอะน่าจะดูดี
ขอบฟ้าฮะ
เพราะแบบตรงนั้นมันเหมือนมันสูงกว่าตรงนี้ไง
โอ้ฝนลงแล้วฝนลงแล้ว
มีฝนเหรอ
มาแล้ว
อย่ามาพรุ่งนี้เช้าก็พอ
เพราะไม่งั้นไม่ได้ขึ้นนะคะ
มาคืนนี้ให้เสร็จพรุ่งนี้เราจะได้แบบขึ้นแบบดีๆทางแบบดินเดินง่ายๆแล้วก็อากาศ เย็นแล้วก็เจอทะเลหมอกตอนเช้า
สุดยอดครับ
ถ้ามีเสียง ช่วยหน่อย
ได้ไหมครับสรุป คล้ายๆกันอยู่นะ
ต้องถ่ายไปทางนู้นนะ
9คนละฝั่ง ชุดสุดคุ้มไปเลยไหมล่ะ
นั่นอะไรซีฟู้ดเหรอ
มื้อเย็นวันนี้
ปลา กินดิบๆป่ะฮะ ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ ไม่ใช่ซาซิมิอ้าวกินดิบๆอร่อยพี่ก็บอก เอาไวๆ ผมคิดว่าปลา นักวีล็อก